สวัสดีค่ะ เอาลูก
ไปดาวดูน้องหรือดู
พี่ดีดีพี่ดีดีมาเนี่ย คือฝนจีตกเนี่ยลูก อ้าว <laughs> ไล่กันละ นี่นะคะ พี่ดีนะคะ เอา
ใจ
ตกใจ ตัวอะไรอะลูกตัวอะไรอะเสื้อสีชมพูตัวอะไรคะ เสื้อสีชมพูตัวอะไรคะนี่ ฮะมึงหันตัว เรคคูน
เวลาเขาไปทำความสะอาดก็เสียงเหรอ
เออเขามันกับสียูซื่อๆนะ นี่นะคะตัวอะไรนะตัวอะไรเสื้อสีชมพู เมียแคทโอ้เห็นสัตว์เยอะแยะเลยนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยวนะมาเที่ยวนะคะ
แมวแมวแมว
ไร่กาแฟนะขี้ชะมดนะคะเนาะอยู่ใส่ก็พ่อ
ทุกคนสวัสดิ์นครพนม
มัน เอออยู่พลสวรรค์นครพนมนะนึกว่าจะไม่มีคนนะคะคนเยอะมากนะคะเยอะมาก แล้วก็มีแบบเนี้ยพวกเนี้ย สัตว์ที่หาดูได้ยากมากนะคะ ซึ่งนะคะบัตรเข้าชมก็นะคะ นับตังมันกัดไปเลย <laughs> อันนะคะ เออบัตรเข้าชมก็ไม่แพงนะคะเนาะทุกคนเนาะ
จะไปทำมันต่างๆ
อ้าว นะคะ ขอปิดอนุญาตปิดแมชนะคะชีวิตดีๆกับ TSW นะจ๊ะ
เดินไป
กินเที่ยวฟรีค่ะ
ไปหน่อยเดินไปหน่อยเดินไปหน่อย
มานะคะจะให้ชมนะคะบรรยากาศนะคะ
สาดน้ำมันเป็นไหมลูกเขาไม่ให้จะลงแล้ว
แบบเขาทำแบบร่มรื่นมากเลยนะทุกคนนะคะไม่ใช่ว่ามีแต่สัตว์นะแบบ นะคะระหว่างทางเนี้ยนะคะมันจะมีนะคะเขาปลูกต้นไม้เยอะมากนะคะเห็นไหม ปลูกต้นไม้แล้วก็แบบ ตรงที่ไว้สัตว์นะก็แบบ มีพัดลมมีอะไรมีแบบ ฉนวนกันความร้อนนะคะแล้วก็นะคะสัตว์บางตัวเขาก็แบบ มันจะมีเจ้าหน้าที่ของเขานะทำความสะอาด ดีมากนะคะบอกเลย มีนะที่กินที่เที่ยวเยอะมากนะคะ ครบวงจรกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมานะห้ามพลาดเลยนะคะ
แมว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 เดี๋ยวนะ แมวนะ ไปใต้จะพาน้องไปเด้อ
<laughs> นะคะ ส่วนกาแฟนะขี้ชะมดนะคะ โอ้นะคะเขาทำสะอาดมากเลยนะทุกคน นะคะ เป็นแต่มาเที่ยวอยู่ อันนี้ก็มาครั้งที่สี่แล้วนะคะ สี่หรือสามมื้อสามเบาะสามครั้งแล้วค่ะ นะคะ คือนึกว่าจะไม่มีคนนะคะคนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากถ้าเป็นวันธรรมดานะคะก็จะเป็นแบบพวกนักเรียนเด็กน้อยนะคะเขาพามาเล่นนะคะแต่อันนี้นะแบบคนแบบเขาพาครอบครัวกันมาเยอะมากนะคะแบบ มันสะอาดด้วยไงนะคะมันสะอาดด้วยนะก็สัตว์ที่เขาเอามาไว้แบบนี้นะคะมันก็สะอาดอะ ไหมคะมันมีคนทำความสะอาดระหว่างทางนะที่เดินเข้ามานะคะชมเนี่ยนะคะเขาก็จะมีนะคะต้นไม้นะต้นมะละกอต้นมะม่วงนะคะ แบบร่มรื่นมากนะคะ มีเมื่อกี้นี้ไปนั่งกินกาแฟนะคะ กาแฟขี้ชะมดนะคะแก้วละห้าร้อยบาทนะคะเริ่มต้นที่ ห้าร้อย เนาะนะคะ นี่ นะคะสัตว์อะไร
พี่อยาก
อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนตัวอะไรเนี่ยไอ้ แล้วก็นะจะพาไปเล่นน้ำนะคะ ตัวนี้ไอ้ เอาเอาใบไม้มา คันสไลด์หัวนี่ตัวอะไรเนี่ยพี่ดีพี่ดีนี่ คาอะไรเนี่ย คาอะไร
คาปิบาร่า
คาบิบาร่าตัวคาบิบาร่า
คาปิบา
มีตัว คาบิบาร่าด้วย
คาปิบาร่า
โอ้เยอะมากเนี่ยนะคะแล้วก็แบบสถานที่แบบร่มรื่นเนาะเขาปลูกต้นไม้นะคะระหว่างที่แบบ ในคอก <coughs> สัตว์ <coughs> คนเยอะมากวันนี้นะคะ นึกว่าสิบ่มีคนนะนะ มาโหลดโอโวนะคะคนเขาพอพาครอบครัวมาเยอะมากนะคะ
เล็บลิงเนี่ยมันแหลมมากเลยนะ
เออนะคะ ลิงอันนี้ลิงนะคะ อันนี้สองตัวนี้ก็คือลิงเหมือนกันนะคะ
รู้สึกปวดท้องนะป่ะ
พี่ตังพี่ตังมาเด้อลูกมาเด้อมาเด้อ
ตังนะตังมานี่กูดู
พาน้องมานี่ค่ะ พาลิงตัวนั้นมาเออใครที่ยังไม่เคยมานะคะห้ามพลาดเลยนะคะ เออคักคัก
ไปไปไป
อันนี้ปูมันอาบน้ำนะคะ
ไปแล้วนั่น
อาบน้ำไปเลยไปลูกเดินไปแล้ว
เดินเดินเดินไป
อ่ะเดินไปแล้วมา นี่ต้นบักตะกบ
เนาะยายแมม
ต้นดอกไม้เห็นไหมระหว่างทางนะคะแบบ เออมีต้นดอกไม้นะคะชมนกชมไม้กันได้เดินเกี่ยวนะคะแล้วก็มีรถรางนะคะ
พวกเขาลืมหมอน้ำก่อนมาทำไมคุณล่ะคุณทำไม
ในกระเป๋า ในรถรางนะคะเห็นไหมมีรถรางให้นะคะรถรางก็คนละสิบบาทนะคะ ก็อ่าถ้าใครแบบขี่ม้านะคะก็มีบริการนะคะขี่ม้านะคะร้อยหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะที่สปานะคะ อะไรตัวอะไรคะลูกเขาบอกว่าตัวยังเกาะ
มันอยู่ในห้องแอร์ตลอดเลย
เขาอยู่ในห้องแอร์นะคะตัวนี้น่ะ
มาเด้อมาเด้อ
เนี่ยอยู่ในห้องแอร์ไม่รู้ตัวอะไรเขาบอกอยู่ ไปลูกไป อ่ะเดินมาวิ่งมา นี่อยู่ในห้องแอร์นะคะ อย่างดีเพราะว่าเหมือนอูฐเลยนะนะคะแต่เขาจะอยู่ในห้องแอร์นะเห็นไหมเห็นไหมคะ
ไปเถอะพอเถอะไปไปดูห้องหน่อยไป
ไป ลูกฮอนหรือตัวฮอน มาแล้วโอ้เยอะแยะมาก นี่ บริการขี่ม้า มาหน่อย มาง่วง มาง่วงมันอยากนอน
แต่ไปซื้อมาเลยเอา
เอาของอาหารบอกเอาเงินมา โถเอ้ยอะไร
นับตังค์มาดินับตังค์มารอนี่
เอากลัว เอาไปเอาไปเอา
คิดคิดก่อนเถอะเอ้ยหนึ่ง
ไปเอาโอ้ชิเป็นยังเดี๋ยวนี้ มาได้ปะ เอามามาซื้อนม ซื้อนมให้แพะ สิบบาทเอาหญ้าด้วยใช่ไหมคะ
กี่กรัมครับ อย่างละกรัมนะครับ
อ่าอัน เป็นยี่สิบป่ะคะ
อ้าว
อ่ะพี่พี่ตัง
ย่าป้อนได้หมดนะครับ
ค่ะ
เจ็ดเป็นหนึ่งนะวางไว้ก่อน